ใช่ไหมคะไหนยกมือสิคะใช่ปะอยู่กลุ่มไหนนะ ใช่ไหมคะเครื่องเงินหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวดูซิไหนเอาไปในโทรข้างคนที่ออกมาใช่ไหม
โรงเรียนบริบาลภูมิเขตใช่ไหมคะ
เครื่องประดับก็เป็นเครื่องเงิน
ไหนคะยกมือค่ะโรงเรียนบริบาลภูมิเขตยกมือค่ะค่ะ
นะเป็นรู้สึกเป็นเครื่องเงิน
ค่ะ
ใช่ปะ เครื่องประดับเป็นเครื่องเงินหรือเปล่าใช่ดูเป็นเครื่องเงินทั้งหมดนะคะ
อ๋อ
ก็เลยดูกลมกลืน
น้ำซึม ไหนคะโรงเรียนน้ำซึมหรือเปล่าคะ ท่านกรรมการโรงเรียนน้ำซึมใช่ไหมคะค่ะ
ไม่ ใช่โรงเรียน
โรงเรียนน้ำซึมค่ะ
นะคะ ที่มองก็คือไอ้ผ้าสามส่วนเนี่ยที่เขาประดับอยู่ข้างล่างเนี่ยมัน ดูหลาก นะคะดูผ้าท่อนที่หนึ่งนะคะท่อนหน้าก็จะเป็นลายหนึ่งแล้วก็ด้านข้างก็เลยดูมีความหลากของเนื้อผ้าส่วนข้างบนด้วยก็เลยดูกลมกลืนนะคะ ก็มีอุปกรณ์ ทอผ้าหนึ่งกลุ่ม แล้วก็ถือผ้าหนึ่งกลุ่ม อันนี้ก็แบ่งกลุ่มได้ชัดนะคะ ตำแหน่งของกลุ่มเนี่ยชัดเจน การใช้เพลงก็มีช่วงบรรเลง เดี่ยวของพิณ เชื่อมการร้องของเพลงบังคับ ดูแปลกหูจาก ชุดอื่นๆที่ฟังนะคะมันมีอยู่มันรู้มันเอาเพลง เหมือนจะเป็นเพลงเดี่ยวหรือเปล่าเป็นพิณนะรู้สึกจะเป็นพิณนะใช่ไหม เป็นพิณหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะมันเลยดูแบบ นิ่งดีหมายถึงมันมีเสียงเดียว นะในช่วงของการต่อเพลงที่จะขึ้นเพลงบังคับ นะคะ ก็ใช้ได้นะคะใช้ได้ ดูมีความหลากของตำแหน่งบนเวทีนะคะ สื่อการแสดงเฉพาะกลุ่มได้ดีนะคะเฉพาะกลุ่มได้ดี ที่ว่าการแสดง สื่อเฉพาะกลุ่มได้ดีก็เพราะอะไรเขาใช้วิธีเปลี่ยนสายตาผู้ดู ทำให้เราอยากติดตามคือมีการเลื่อนเข้าโลเคลื่อนเลื่อนเข้าเวทีกลุ่มใหม่เลื่อนออก เลื่อนเข้าเลื่อนออกไอ้ตรงเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยมันทำให้คนดูเนี่ย ตามใช้สายตาตาม และทำให้เวทีไม่ขาดเวทีไม่ว่าง ทำให้เวทีเนี่ย มีอะไรที่เราจะต้องมองที่คนดูจะต้องมองนะคะอันนี้ดีนะคะอันนี้ดี ก็ทำให้ดูการแสดงมันต่อเนื่องด้วยหมายถึงว่าพอในกลุ่มเข้าอีกกลุ่มหนึ่งมาปั๊บเนี่ยมันสื่อกันความต่อเนื่องมันต่อเนื่อง นะคะตรงนี้เป็นเรื่องที่ดี อุปกรณ์ก็มีหม้อนะคะก็ดูหลากหลายดีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกทำให้น่าติดตาม นะคะต่อไปนะคะอุดรพิทยานุกูล ก็มีการเปิดตัวก็โชว์ผ้าก่อนเลยนะคะ เราก็มีการแสดงวิถีชีวิตออกมานั่งข้างล่าง นะคะแล้วก็มามีการ อาจจะสาวจับแก้มสาวนิดหน่อยเกี้ยวนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะหยอกล้อกันนิดๆนะคะนิดๆ เปิดการแสดงช่วงแรกนะคะมีบรรเลงมีการใช้บรรเลงเพลงช้าการแต่งกายก็ สีก็ดูสวยอะนะคะครีมน้ำตาลก็เลยดูแบบกลมกลืนกันทั้งผ้าสบายท่อนบนท่อนล่างนะคะสีกลมกลืนกันแล้วก็ใช้สีเสื้อเป็นสีครีมก็เลยดูทำให้ สีของผ้านุ่งแล้วก็สีของสบายเนี่ยเด่นทำให้เห็นลายพื้นเมืองได้เด่น นะคะ แล้วก็มีการแปรแถวรูปพญานาค นะคะมีการโชว์ผ้าตอนท้ายมีการโชว์ผ้าสีส้มผืนเล็กๆอีกก็ทำให้เห็นว่าเนี่ยมีผ้ามีความหลากเพราะว่าการแต่งกายก็ชัดเจนในเรื่องของลายผ้านะคะ ถ้ารำก็สื่อความหมายของคำร้อง ไปแผ่นที่3ต่อไปนะคะโรงเรียน ไม่ใช่ เมื่อกี้ไปไหนแล้วนะ
บริบาลค่ะ
กลับกันหรือเปล่า
อุดรพิษแล้วก็บริบาลค่ะ
3
บริบาลภูมิเขตค่ะโรงเรียนที่5
อุดรพีชไปแล้วใช่ไหม
ค่ะต่อไปโรงเรียนที่5บริบาลภูมิเขตค่ะ
โรงเรียนที่ 3นาฏลีลาของดีศรีอุดรค่ะ อุปกรณ์ฉากนะคะ เยอะมาก <laughs> เยอะมากนะคะตั้งแต่ภูฝอยลมไปเรื่อยเลยนะคะบ้านเชียงคำชะโนดภูพระบาทเนาะ แล้วก็มีหนองประจักษ์มีทะเลบัวแดงขนมาหมดเลย นะคะเยอะมาก หนุ่มเกี้ยวสาวทอผ้า หนึ่งฉากนะคะตรงนี้นิดหนึ่งแล้วก็เลื่อนเข้าไป นะคะเลื่อนเข้าไป เพราะว่าเวทีก็ค่อนข้างมันเวทีมันตื้นเลยทำให้ตำแหน่งตรงนี้มัน ดูไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเวทีเรา มันไม่ลึกไม่มีความลึกมันตื้นนะคะ การแต่งกายชายหญิงก็ใช้สี โอ้เป็นลูกอมเลยใช่ เยอะมากนะคะสี ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ย บางทีมันเยอะมากไปจน ถ้าพูดอีกมองหนึ่งเวียนหัวหรือเปล่านะคะมันเยอะไปนะคะสีของผ้าที่มาเป็นสีลูกอมเลยก็ว่ามันหลากหลายมากนะคะเลยจะเน้นตรงไหนมันเลยไม่มี ตัวผ้าที่เป็นไฮไลท์ว่าพื้นเมืองนี่แหละลายนี้แหละสีนี้แหละที่เราจะเป็นไฮไลท์ของชุดเรา คือมันเยอะมากแล้วมันหลากสีมากแต่ก็สวยค่ะมันก็สวยก็ถ้ามองอีกมุมมันก็สวยมีความหลากของหลายสี นะคะการตีท่าก็สื่อคำร้อง ท่าพญานาคไม่ได้ใช้ท่าแปรแถวนะคะจะใช้เป็นท่าสื่อเป็นท่าแม่ท่าหนึ่งท่าแล้วก็ผ่านเลยนะคะ ก็ ก็ดู อยากให้มีมากกว่านั้นนิดนึงนะคะ อ่ะต่อไปค่ะบ้าน
โรงเรียนหนองหานค่ะ
หนองหาน อันนี้ตอนแรกพูดไม่ออกเลย <laughs> นะคะ ก็เป็นโรงเรียน ที่ดูแล้วน่ารัก ใน6โรงเรียนนะคะน่ารักใน6โรงเรียน ก็คงต้องขอฝากนิดนึงนะคะในเรื่องของ การกำหนดตำแหน่งของผู้แสดงตอนแรกออกมาปั๊บเนี่ยนั่งตรงมุมนี้เนี่ย เกี้ยวสาวกันเกี้ยวนู่นเกี้ยวนี่กันเนี่ยแล้วมีการหยิบผ้าซึ่งหยิบแบบเหมือน ไม่ได้หยิบ นะคะจริงๆแล้วควรจะหยิบผ้าขึ้นมาแล้วก็อะไรคะมี action หรือมีอะไรที่โชว์ให้เห็นอะไรแล้วจะส่งให้กันแล้วจะหยอกล้อกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะคือนิ่งไปนะคะนิ่งไปหนุ่มจะเกี้ยวสาวก็ไม่ใช่ มันบางที มันยังไม่ใช่เป็นนักแสดงสักเท่าไหร่ คือมันเหมือนบางทีนั่งหัวเราะแบบไหลสั่นแบบ มันไม่ใช่การแสดงอะมันเหมือนกับยังเคอะเขินเขินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ไม่ต้องฝึกใหม่นะคะไปฝึกอีกไปเพิ่มอีกไป acting อะค่ะคือมีท่าที่มันสื่อถึงการแสดงที่เราจะสื่อถึงเรื่องของผ้าพื้นเมืองชัดๆหนุ่มจะเกี้ยวสาวหมาสาวเอาผ้ามาให้หรือเปล่าลายผ้าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้น่าจะชัดเจนนะคะ พอตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ก็กลุ่มหนึ่งก็ลุกขึ้นไปฟ้อนนะคะเพลงบังคับ จุดเนี้ยที่เสีย คือกลุ่มเนี้ยบังเลยค่ะที่นั่งตรงเนี้ยแล้วนั่งนิ่งเกิน เลยไม่รู้ว่าตรงเนี้ยนั่งเพื่ออะไร หลังจากที่อีกกลุ่มหนึ่งขึ้นไปฟ้อนเนี่ย มันทำให้บังนักฟ้อนนะคะส่วนหนึ่ง ตำแหน่งตรงนี้ไม่ชัดนะคะตรงนี้คงต้องไปปรับใหม่นะคะ ตรงนี้นิดนึง การแต่งกายก็เป็นพื้นเมืองมากๆนะคะสื่อถึงความเป็นพื้นเมืองมากๆนะคะ แม่ท่าก็ไม่ค่อยมีความหลากตัวที่ฟ้อนนะคะ ยังอยากให้ไปพัฒนาเรื่องการสร้างแม่ท่าที่สื่อความหมายให้มีความหลาก ให้มีความหลากในคำร้องมันมีเนื้อร้องที่เป็นเดียวเนี่ยแหละเป็นอย่างนี้แหละ แต่มันมีเป็นรู้สึกจะเป็นสองท่อนจะเป็นซ้ำตรงนี้มันน่าจะเป็นแม่ท่าสร้างแม่ท่าที่เป็นความหลาก นะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้ ก็คงอันนี้แหละค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์แจ็คเสริมที่มีอะไรหรืออาจารย์ท่านอื่นเสริมนิดนึงดีไหมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกๆอยู่บนเวทียิ้มหน่อยค่ะลูกหายใจลึกๆค่ะลูกหายใจลึกๆแล้วก็ยิ้มสวยๆค่ะลูกค่ะในยิ้มสวยๆให้แม่ดูสิใช่หายใจลึกๆใช่ นะคะดีทุกทีมค่ะสวยทุกทีมน่ารักทุกทีมคราวนี้ท่านอาจารย์มนุศักดิ์นะคะท่านขอแนะนำค่ะเล็กน้อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ข ครับก่อนอื่นนั้นนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมที่ได้จัดโครงการลักษณะนี้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านผู้บริหารโรงเรียนที่ได้ส่งนะครับนักเรียนเข้ามาร่วมโครงการในลักษณะนี้เป็นโครงการที่1แล้วก็เป็นเพลงจังหวัดอุดรธานีของเราเพราะว่างานนาฏศิลป์นั้นไม่ใช่ทำง่ายๆครับกว่าจะมาเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าสาขาอื่นหรือว่าเอกอื่นนี่เขายังไม่ได้ตื่นเลยพวกเรานี่ตื่นดีไม่ดีเงินจกกระเป๋ารวมขันกันเองงบโรงเรียนมันมีน้อยครับผม <laughs> ฉะนั้นแล้วงานนาฏศิลป์ของเรานั้นนะครับ ไม่ใช่การทำง่ายๆโต๊ะจีนก็ไม่ได้กินกับเพื่อนหรอกเราอยู่หลังเวทีกันทุกคนครูนาฏศิลป์เนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วรูปแบบการสร้างงานนาฏศิลป์ของเราได้ผ่านกระบวนการจัดเตรียมข้อมูลวางแผนรอบคอบในวันนี้นะครับทุกโรงเรียนนะครับแนวคิด การกำหนดโจทย์ก็คือว่าใช้เพลงของคุณต้นตระกูลไทยนำมาในครั้งนี้เป็นเพลงที่ดีมากนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของคุณต้นแล้วเพลงมันกำหนดไว้หมดทุกอย่างเลยทั้งพญานาคนะครับทั้งบ้านเชียงทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมีขีดนาคาอะไรต่างๆกำหนดกรอบตรงนี้ไว้แต่เราดูหัว และดูกลางก็คือเพลงของต้นและปิดท้ายว่าเราจะเสนอเรื่องราวในการแสดงนั้นถ่ายทอดออกมาแล้วทีมไหนจะได้ใจกรรมการและตอบโจทย์นาฏยลีลาผ้าพื้นเมืองอีสานเราอย่างไรนะครับฉะนั้นแล้วการสร้างสรรค์งานในยุคปัจจุบันนั้นนะครับมันก็มีเวทีการประกวดหลากหลายโรงเรียนเทศบาล7ของเรานั้นก็เปิดตัวด้วยการพูดผยาบรรยายเข้าสู่เนื้อหานักแสดงชายนะครับ ก็ให้ครูพี่เลี้ยงดูในเรื่องของ acting นิดนึงนะครับขยับปากให้เข้ากับซาวนะครับ เดินออกมาใช้สายตาคอนแทคกันกับผู้ชม กับนักแสดงยังไงในจุดนั้นในเรื่องของการเปิดตัวนี่สำคัญนะครับจะเปิดตัวยังไงดึงใจผู้ชมทุกคนเดินไปเดินมาหรือระหว่างคุยกันนั้นอ้อเปิดไปมึงอยากจะชมเลยถ่ายทอดเลยโอ้ใช่เลยเปิดตัวด้วยการพูดพยาเข้าสู่เนื้อหาต่างๆนะครับในคอนเซปต์ฟังก์ชันต่างๆก็ไม่มีปัญหาใน part กลางนะครับมีการโชว์เรื่องราวสื่อถึงมีพญานาคออกมาแล้วก็ใช้กระบวนท่าต่อกันนะครับเป็นพญานาคเลื้อยออกมาในจุดนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ อาจจะสะดุดนิดๆหน่อยๆในเรื่องของจังหวะในเรื่องของการฝึกซ้อมอาจจะมีน้อยนะครับส่วนโรงเรียนบ้านท่ายมนะครับเปิดตัวตรงนี้ใช้ได้ในเรื่องของการเดินแบบแฟชั่นออกมาในลักษณะนี้แต่งตัวสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับนักแสดง9คนถ่ายทอดลีลาออกมาผสมประสานท่าเต้นในช่วงนี้แต่นะครับอาจารย์แจ็คอยากจะให้ใช้ในเรื่องของสัญลักษณ์นิดนึงนะครับสัญลักษณ์มีส่วนสำคัญมากเลยในเรื่องของการแสดงพูดถึงพญานาคปั๊บออกมาพูดถึงไหปุ๊บออกมาให้มันเห็นแล้วมันก็จะตอบโจทย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนอกเหนือกว่าเราที่จะฟ้อนประกอบทำนองเฉยๆนะครับส่วนเอาแบบเร็วเลยนะครับผม โรงเรียนบ้านน้ำซึมนะครับก็พูดถึงสัญลักษณ์เช่นเดียวกันน่าจะมีเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นมันจะทำให้มีชีวิตชีวานะครับเช่นเขาเกิด ยกตัวอย่างเช่นถ้าพูดถึงนกพิราบอย่างเงี้ยมันเป็นในเรื่องของสันติภาพในเรื่องของความบริสุทธิ์อย่างเงี้ยถ้าเราพูดถึงพญานาคก็มุ่งไปเลยคำชะโนดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยก็เข้าตีจุดเข้าไปเลยทะลุได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วคอนเซปต์สัญลักษณ์รายละเอียดต้องรอบคอบต่อการแสดงไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้เพลงประกอบจะประยุกต์อะไรให้มันผสมกลมกลืนกันแล้วเราจะมีรสนิยมนะครับในเรื่องของการแสดงนะครับอ้าวต่อไปโรงเรียน อุดรพิทยานุกูลนะครับแต่งหน้าได้ดีเปิดตัวการเกริ่นนำทำนองหมอลำก็ใช้ทำนองลำขอนแก่นโชว์กระบวนท่าลีลาประกอบทำนองลำได้ดีมีการเปิดตัวด้วยการใช้ผ้าลากออกมาแล้วมีการเก็บรายละเอียดใช้ฟิล์มนะครับแทนที่จะจับผ้าออกมาเฉยๆแต่ใช้ฟิล์มออกมาทั้งสองข้างนี่คือรายละเอียดของการแสดงอาจารย์แจ็คก็ชอบนะครับมีการใช้ท่าทางประกอบออกแบบลีลาสัมพันธ์กับกระบวนท่ามีท่ายากผสมผสานกับท่าง่ายเข้าจังหวะออกแบบการแสดงละเอียดถ่ายทอดความสนุกสนานแฝงสัญลักษณ์พูดถึงสื่อในเรื่องของผ้าสร้างบรรยากาศของการแสดงโน้มน้าวจิตใจผู้ชมได้ดีนะครับต่อ โรงเรียนอะไรอีกโรงเรียน หนองหานเหรอครับ โรงเรียนที่ใช้ฉากเยอะๆนะครับผมบริบาลนะครับเนี่ยในเรื่องของฉากเนี่ยนะครับก็มีส่วนประกอบสำคัญเราต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าฉากที่ออกมานั้นโอเคว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งเป็ดน้อยนะครับหนองประจักษ์ก็น่ารักดีในจุดนี้แต่ว่าเราจะเอามาเยอะไหมน้อยไหมจะตั้งตรงไหนในบริบทของเวทีในลักษณะนี้ซึ่งกติกาเราก็ได้บอกไปแล้วว่า เวทีขนาดเท่านั้นเท่านี้ละเอียดมากในเรื่องของการส่งไปที่เขตต่างๆฉะนั้นแล้วเราต้องวิเคราะห์มาแต่ในรูปแบบของการแสดงเราทำได้แค่นี้อาจารย์ก็พึงพอใจนะครับสรุปว่าภาพรวมในวันนี้นะครับลูกๆทุกคนนะครับนักเรียนทุกคนคณาจารย์ทุกท่านนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการภูมิปัญญาในเรื่องของนาฏยลีลาผ้าอีสานของเราแล้วก็เป็นการสืบทอดวิถีชีวิตประเพณีในเรื่องของผ้าต่างๆให้เข้าสู่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็จะพร้อมกันไปสู่อาเซียนนะครับที่จะเข้ามาแล้วฉะนั้นแล้วผมนะครับขอชื่นชมนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกโรงเรียนที่1ที่2ที่3ไม่สำคัญแต่ว่าเราได้ใจกันว่าลูกๆทุกคนนั้นอยู่จังหวัดอุดรเรามาโชว์ลีลาการแสดงของจังหวัดอุดรธานีเป็นเพลงของจังหวัดอุดรธานีฉะนั้นแล้วกับผมขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
เหลือโรงเรียนหนองหานค่ะครูแจ็คค่ะ
โรงเรียนหนองหานใช่ไหมครับผม โรงเรียนหนองหานตรงนี้นะครับก็คือเพิ่มสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของเทคนิคกลวิธีการแสดงการจ่ายพยาในครั้งนี้ที่เรามาพูดนะพูดได้นิดเดียวจีบกันแล้วก็ไปจีบกันข้างหลังเวทีนะครับขอให้เข้าไปตรงหลังเวทีนิดนึงนั้นแล้วก็โชว์ในเรื่องของกระบวนท่าทางอะไรให้เยอะแยะมากกว่านี้มีอุปกรณ์ไหมเราไปฟังเพลงดีๆสิวิเคราะห์ดีๆสิว่าในเนื้อเพลงของคุณต้นตระกูลไทยของดีศรีอุดรนั้นนะครับเรามันมีเพลงอะไรมีสาระเนื้อหาอะไรแล้วก็ถ่ายทอดออกมากระบวนท่าเช่น บ้านเชียงเราแทนที่เราจะถือไหออกมาหรือเราจะใช้เป็นท่าบ้านเชียงใช้มือใช้ไอ้สัญลักษณ์ให้มันเป็นกระบวนนะครับเป็นท่าไม่จำเป็นจะต้องแต่งเป็นพญานาคก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้อง เอาไหออกมาก็ได้แต่เราใช้สัญลักษณ์หรือลีลาหรือกระบวนท่ายังไงนะครับหรือรวมกลุ่มยังไงให้เป็นไหหรือจะเป็นไหยังไงแล้วแตกออกมายังไงเป็นลวดลายของไหก็ยังได้เช่นเดียวกันนี่คืองานสร้างสรรค์ฉะนั้นแล้วลูกๆทุกคนคณาจารย์ทุกท่านที่มาเวทีนี้กับผมขอขอบคุณมากครับแล้วจะมีครั้งที่2จัดร่วมกันกับสาขานาฏศิลป์แล้วยิ่งใหญ่มากกว่านี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านกรรมการทุกท่านค่ะนักเรียนค่ะขอบคุณกรรมการทุกท่านค่ะลูกค่ะนักเรียนค่ะขอบคุณกรรมการทุกท่านค่ะลูกค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้กรรมการเราจะประชุมกันสัก 10-20 นาทีสูสีกันมากนะคะ ขอมอบเกียรติบัตรให้กับตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต2ค่ะเรียนเชิญตัวแทนค่ะ อาจารย์ป้อมยืนด้านนี้ค่ะอาจารย์ป้อมค่ะ โล่มอบให้ผอ.เลยค่ะ อาจารย์รับแล้วยืนด้านบนก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต3ค่ะเรียนเชิญค่ะอาจารย์คะ ตัวแทนค่ะอาจารย์ค่ะเรียนเชิญค่ะ อาจารย์ขารับแล้วอยู่ข้างบนเหมือนเดิมเลยอาจารย์รับแล้วอยู่ด้านบนเวทีเหมือนเดิมนะคะเราจะถ่ายภาพรวมทั้งหมดค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต4ค่ะเรียนเชิญค่ะอาจารย์คะ ส่งเลยลูกเอาไปส่งเลย ค่ะขอเรียนเชิญตัวแทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต20ค่ะ เขต20ค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะคุณครูค่ะเชิญเลยค่ะ หนูเป็นคนเดินเอาไปให้เพื่อนไม่ใช่เพื่อนเดินมาเอา ส่วนโรงเรียนเราจะทำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะ เรียนเชิญค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นตัวแทนจากเทศบาลนครอุดรธานีนะคะเรียนเชิญเลยนะคะคุณครูค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญคุณครูทุกท่านร่วมถ่ายภาพกับผู้อำนวยการสำนักรองผู้อำนวยการแล้วก็กรรมการทุกท่านค่ะคุณครู ค่ะ จากเทศบาลนครอุดรธานีค่ะเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ อาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านเรียนเชิญค่ะคุณครูค่ะคุณครูที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านค่ะความสำเร็จครั้งนี้ค่ะคุณครูเด็กๆมาถ่ายรูปให้คุณครูด้วยลูกค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ยืนซ้อนกันเลยค่ะค่ะ กรรมการและคุณครูทั้งหมดนะคะเรียนเชิญค่ะคุณครูทุกโรงเรียนเลยค่ะผู้อยู่เบื้องหลังหน้าผมการแต่งกายหรือแม้กระทั่งท่าร่ายรำนะคะคุณครูเชิญทุกท่านเลยค่ะ เด็กๆนักเรียนมาถ่ายรูปให้คุณครูด้วยลูก เรียนเชิญค่ะคุณครู ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูเราส่วนใหญ่ก็ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีของเราเช่นเดียวกันนะคะหลายๆท่านนะคะศิษย์เก่าของเราหรือแม้กระทั่งอาจารย์บางท่านก็ไปฝึกงานนะคะไปฝึกงานที่โรงเรียนต่างๆ ค่ะขอบพระคุณคุณครูทุกโรงเรียนค่ะขอบพระคุณตัวแทนทุกโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีท่านคิดท่าร่ายรำนะคะกรรมการยังไม่ลงไปค่ะผู้อำนวยการยังไม่ลงไป เดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลนะคะ เมื่อเราประกาศรางวัลเด็กๆจะขึ้นมารับเป็นทีม นะคะเมื่อประกาศรางวัลอะไรก็แล้วแต่เด็กๆทั้งทีมจะขึ้นมารับเป็นทีมเลยนะคะลูกขึ้นมาทุกคนเลยนะคะลูกนะ นะคะพร้อมไม่พร้อม ไม่เอาเอามา <laughs> หมดแรงแล้วใช่ไหมลูกพร้อมไม่พร้อม ใช่สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะลูก อาจารย์ขออนุญาตประกาศรางวัลเราจะมีรางวัลชมเชย3รางวัลนะคะแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รองชนะเลิศอันดับ1และรางวัลชนะเลิศอันดับ1ค่ะในปีนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่สำนักศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจัดโครงการนี้เป็นครั้งแรกปีแรกหวังว่าในปีถัดไปจะได้รับความร่วมมือจากคุณครูจากหน่วยงานต้นสังกัดแล้วก็จากนักเรียนที่น่ารักทุกคนเช่นเคยนะคะแล้วหวังว่าปีหน้าจะมีทีมที่มาเข้าร่วมประกวดมากกว่านี้นะคะค่ะโรงเรียนชมเชยโรงเรียนแรกค่ะโรงเรียนเทศบาล7รถไฟสงเคราะห์ค่ะ นะคะเรียนเชิญค่ะนักเรียนค่ะเรียนเชิญค่ะทั้งทีมเลยค่ะ โรงเรียนเทศบาล7รถไฟสงเคราะห์ค่ะเรียนเชิญค่ะ คะแนนสูสีกันมากเลย 77.2 คะแนนค่ะ ค่ะเร็วเลยค่ะลูกขา
ของดีศรีอุดรนั่นแหละ
เปิดซาวด้วยรางวัลได้แก่ 77.2 คะแนนค่ะ หนูไหว้รับก่อนนะคะลูกไหว้รับก่อน รางวัลไปเลยค่ะไปยังชมเชยค่ะเชิญค่ะ เอาไปแล้ว ชมเชยค่ะท่านผู้อำนวยการมอบค่ะ ค่ะ หนูมาทางนี้เลยค่ะลูกหนูมาทางนี้มานั่งทางนี้เลยค่ะลูกมานั่งทางนี้นะคะนั่งเป็นแถวเลยค่ะลูกสองแถวนะคะลูกขยับไปใกล้ชิดนิดนึงเพราะเราจะมีสมาชิกอีกเยอะมาก ค่ะค่ะ นั่งตามสบายเลยค่ะลูก ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมอาจารย์พรภัทราจำเริญมอบรางวัลชมเชยลำดับต่อไปนะคะ ค่ะ รางวัลชมเชยลำดับต่อไป 76.2 คะแนนได้แก่ คุณเดี่ยวค่ะซาวค่ะ คุณเดี่ยวลืมซาวอาจารย์เราไม่ละ หนูขาเลื่อนมาหากันอีกที่พญานาคลูกพญานาคมานี่มาลูกมา หัวหนูบังกรรมการหมดเลยค่ะลูกขา คุณเดี่ยวตกลงไม่มีสาวใช่ไหมคะคุณเดี่ยว ไม่เป็นไรค่ะโรงเรียนที่ชมเชยลำดับต่อไป 76.2 คะแนนโรงเรียนบ้านท่ายมค่ะ เรียนเชิญค่ะโรงเรียนบ้านท่ายม เมื่อสักครู่โรงเรียนเทศบาล7 77.2 คะแนนนะคะโรงเรียนบ้านท่ายม 76.2 คะแนนค่ะ ค่ะเร็วเลยค่ะลูกเร็วเลยค่ะลูกขึ้นด้านโน้นค่ะลูกขาขึ้นด้านโน้นขึ้นด้านหงค่ะลูกขา มาแล้วสาวเรา <laughs> ขอบคุณค่ะ เปิดแล้ว อดที่จะย้อนไม่ได้ <laughs> อดเอาใช่ไหมคะค่ะขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านท่ายมด้วยนะคะ 76.2 คะแนน ค่ะเรียนเชิญค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์พจมานมอบรางวัลต่อไปเลยค่ะ อาจารย์พจมานค่ะมอบรางวัลต่อไปเลยนะคะ
หลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาว
กรรมการต้องถอยหลังนิดนึง
พ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่าทุกคนที่มาได้
โรงเรียนชมเชยลำดับที่3ได้แก่โรงเรียน
ทุกรอ เที่ยวงานประจำปีทุ่งสีเมืองมากมีของ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โรงเรียนหนองหาบ้านหนองหานค่ะโรงเรียนวันครู 74.6 คะแนนค่ะ
บาทบัวบกแล้วแวะน้ำตก
เชิญค่ะโรงเรียนหนองหานค่ะอย่างด้วยความรวดเร็วเลยค่ะลูก
ทองเสีย กลับมาแวะนาคาซื้อขิดไม้งามตาไปฝากคู่น้องกล้วยไม้หอมระบือไกลสวนอุดรสัญชัยเล่าไงบางอ่อน ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้าน
ค่ะ เงินรางวัลเราจะลงไปรับด้านล่างนะคะลูกตอนนี้เรารับใบ
ไปไหมจ๊ะ ไปดูของดีที่เมืองอุดร
เงินรางวัลไปก่อนนะคะ
ไปชมวัตถุโบราณบ้านเชียงลือลั่นไปทั่วแดนดอน
ค่ะ มานั่งทางนี้เลยค่ะลูกน้องหานน้องหาน น้องหานมาทางนี้ลูกจ๋า
ตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนด
น้องหานมาทางนี้ค่ะลูกมา น้องหานมาฝั่งอาจารย์ค่ะลูกมา
ผู้ฝอยลมหนองประจักษ์ชาวอุดรที่รักชอบไปพักผ่อน
อ๋อหรือว่าที่เหลือยืน ที่เหลือยืนเดี๋ยวนะคะลูกไปที่เดิม ไปที่เดิมเดี๋ยวที่เหลือยืนไปที่เดิมลูกเชิญค่ะ
ของกินของฝากมากมายไม่สามารถบรรยายให้จบ
ค่ะ
ตอนก่อนจะ
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เบญจวรรณมอบรางวัลที่3